งูมันสิกินงูเขียวได้นี่ เอ้ย งูมันสิกินกับโก้เดมันเอาหาง เอาหัวมันนะ ใส่กับโก้ละ สิคาบกินทางหัวนะค่อยเบิ่งอะนะ เนาะ เข้าไปใกล้อีก เบิ่งเด้อบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็น โอ้ยดิกับโก้มันหายใจค่อยๆค่อยๆดิ พูน่ะกับโก้กันหางมันจนจนจำเลยเด้อหั่น แต่แต่มันบ่ปล่อยบัดนี้สิกินจั่งใดเดะเออ กินบ่ได้ มันกัดได้แต่หัวมันกับงูกัด มันสิกินจั่งใดนี่ เออ งูสิกินทางหัวกับโก้ลงไปกับโก้ก็กัดไว้อยู่ ซูมจั่งใดวะ ซูมบ่ได้ ซูมบ่ได้ เฮ้ยน่ากลัวจริงเลย เออ พอพอ โปรดติดตามตอนต่อไป